สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยนะครับ กับผมภาณุมาศ สุขอัมพรครับ คุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับ ก็ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆนะครับ มาชมกันเลยนะครับ
โอ้โฮ โอ้ สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ ไมค์จะพาไปเจอกับคนพิเศษค่ะ น้องเขามีความสามารถมากๆเลย เป็นทั้งนักดนตรี เป็นทั้งคนที่ทำอาหารได้น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ดูจากในช่อง TikTok ของเขานี่ โอ้โฮ มายดูแล้วหลายเมนูน่ากินมาก แล้วก็ยังเป็นนักกีฬาด้วย คนนี้นะคะเป็นทั้ง TikToker เป็น Youtuber แล้วก็มีคน follow เป็นแสนเลยนะคะ เพจของเขาเดี๋ยวชื่อเพจอะไรเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าทราบมาว่าตอนนี้เขากำลังเรียนดนตรีอยู่เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันค่ะไมค์ก็อยากไปดูว่าน้องทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะในแต่ละวันไปกันเลยค่ะไปหาถึงบ้านเลยวันนี้ สุดยอด วันนี้มาอยู่กับน้องแฮมมี่และคุณแม่ป๋อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแฮมมี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุดยอด น้องแฮมมี่ของเราเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker เป็นคนดังคน follow เป็นแสนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับน้องแฮมมี่กันค่ะ น้องแฮมมี่ครับ แนะนำตัวได้ไหมว่าเราเป็นใคร
เอ่อ สวัสดีครับผมชื่อนายฐิติภัทท์ ทองประเสริฐเอสิบแปดปีครับอายุสิบเก้าปีครับ
ซุปเปอร์แฮมมี่อายุ สิบเก้า ปีเก่งมาก คุณแม่น้องเริ่มต้นในการที่เล่นเล่นดนตรีอะค่ะ ได้ยังไงคะ
เริ่มเริ่มแรกเนี่ยเริ่มจากเรียนขิมก่อน
เรียนขิมก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะเรียนขิมมาก่อนแล้วก็เรียนก็ตีได้ก็ในระดับหนึ่งนะก็ได้แสดงงานโรงเรียนทุกปี
ค่ะ อ
<chuckles> ค่ะ
ืม
ก็ตอนหลังมาพอมาเริ่มเรียนแซกโซโฟนประมาณตอนอายุสิบสี่ได้ไปเจอกับครูสอ
ค่ะ
เริ่มจากเปียโนก่อนค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากพอดนตรีสากลเนี่ยเราเริ่มจากเปียโนก่อนเรียนได้สักพักหนึ่งก็
อื ม
ลองลองเปลี่ยนมาเป็นแซกปรากฏว่าไปได้ดีเลย ชอบแล้ว
ชอบที่สุด
ชอบที่สุดแล้วก็ไปแบบก้าวกระโดด
อืม
ค่ะ
เห็นน้องแสดงความสามารถแล้ว
ค่ะ
รู้สึกชื่นชมจังเลยค่ะคุณแม่ เริ่มต้นยังไงคะ
ค่ะ
คุณแม่สนับสนุนเขาในทางเนี้ยในเริ่มแรกเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะเริ่มแรกเนี่ยก็คือว่าพอพอเขาเริ่มเรียนแซกโซโฟนเนี่ยแม่ดูแล้วว่ามีแววแล้วเขาชอบ
อื ม
ก็ คือพยายามแบบไปเรียนสม่ำเสมอเลย ไม่ขาดเรียนเลย
ค่ะ
<chuckles> แล้วก็ซ้อมบ่อย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ว่า
จริง
ทำให้ซ้อมซ้อมบ่อยเนี่ยทำให้เขาพัฒนาได้เร็วค่ะ ค่ะ
คือพอเห็นแววก็
ค่ะ
ให้ไปเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องฝึกซ้อมจริงๆสิ่งนี้สำคัญมาก
อืม อืม ใช่ใช่
เพราะว่าทักษะต้องฝึกฝนเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ต้องใช่ต้องฝึกซ้อม ต้องซ้อมเยอะค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณแม่เห็นว่าน้องทำได้ดี
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
คุณแม่มีการวางแผนที่จะให้เขามาเข้าสู่วงการเป็นยูทูบเบอร์หรือ
อืม
TikToker นี่ยังไงคะ หรือว่าเป็นการเริ่มต้นด้วยตัวน้องเองคะ
อืม ค่ะ ค่ะคือ คือเริ่ม เริ่ม เริ่มในเริ่มในการทำช่องทำอะไรเนี่ย คือ คือเริ่มมาจากที่ว่าครูที่สอนเนี่ย สอนแฮมมี่ แล้วก็ครูก็จะเปียโน
ค่ะ
แล้วก็แฮมมี่เป่าแซก แล้วเขาก็เล่นดนตรีไปคุยไป เขาเป็นคนคุยเก่งเล่นกับครู
ค่ะ
แล้วก็มีการสื่อสารกับคนดูเนี่ยดี
ค่ะ
แล้วก็คุณครูก็ไปโพสต์ลงในช่อง Facebook ของคุณครู แล้วก็ในกลุ่มอื่นๆเนี่ย ปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีมากเลย
อ
มีผู้คืนเข้ามาดูกันเป็นหมื่นวิวอ่ะ
ม
แล้วก็ซึ่งแบบว่าเราก็แบบ
โอ้
อืม แบบว่าถือว่าดีมากเลยอ่ะ มีคนเอาไปแชร์ต่อๆกันเนี่ยเยอะ
อ
ค่ะ ก็รู้สึกว่า
ืม
แล้วก็มีเหมือนมี เออ มี มีแฟนคลับอะเนอะจากตรงนั้นน่ะมาจำนวนหนึ่งก็พอสมควรเลยค่ะ
มีแฟนคลับ อืม ก็คือคุณครูอะถ่ายแล้วก็เอาไปลงแล้วก็มียอดวิวเกิดขึ้นเยอะแยะเลยแล้วน้องก็เหมือนเริ่มมีคนรู้จักในในฐานข้อมูลออนไลน์มีคนแบบนี่น้องแฮมมี่น้องแฮมมี่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อื
ใช่
มก็เลยเปิดเป็นช่องของตัวเองเหรอคะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ใช่อันนั้นเราก็เลยคิดว่าจะเปิดช่องของตัวเองด้วยที่ทำดนตรีด้วยอะไรแบบนี้
อื
คือพอ
ม
พอน้องเรียนจบม หก ใช่ไหมคะ ก็ ก็เป็นช่วงที่ช่วงโควิดด้วย
อ่า
อ่า การไปนู่นไปนี่ก็ลำบาก
เรียกได้ว่าจำกัด่มากๆเลยนะคะ
ใช ใช่ตอนนั้นเราก็เลยคิดทำช่องกัน ซึ่งช่องเนี่ย ช่อง YouTube เนี่ยเราทำกันมาแล้ว
อ๋อมีอยู่ก่อนเหรอคะ
ส่วนก่อนหน้านั้นทำมาแล้ว คือน้องชงชาไทย
อืม
คือได้จุดประกายมาจากเรียนทำเครื่องดื่มที่โรงเรียน แล้วก็เขา เออ น้องเขาอะอยู่วันหนึ่งเขาก็หยิบโทรศัพท์มาตั้งเซลฟี่อัดวิดีโอเองเลยใช่
ทำเอง
ชงชาไทย เอาเตรียมเครื่องเตรียมอะไรเขาทำของเขาเองทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งอันนั้นเราก็ทำแล้วก็ไปลงไว้ แต่ลงไว้แล้วก็ไม่ได้ คือไม่ค่อยได้ต่ายต่อเนื่อง ไม่ได้ต่อเนื่องอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
ทำไปแค่คลิปเดียว เพราะตอนนั้นยังเรียนอยู่ค่ะ
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีเวลามาก แต่พอเรียนจบเราก็คิดว่าเออ เรามาทำช่องต่อให้มันเติบโตดีกว่า เพราะตอนนี้น้องก็เอ่อมีดนตรีขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งแล้ว เราคิดว่าทางช่องเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเป็น คือเขา เขามีความสามารถ อ่า แล้วก็ present อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบว่า เออ มันน่าดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ทำแบบให้มันอาจจะมีหลากหลายนิดนึงอะไรอย่างนี้ <chuckles> อืม
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้ เนื่องจากว่าเรารู้จักซุปตาของเราที่ไม่ใช่การเล่นดนตรีขอชิมเมนูพิเศษสักเมนูหนึ่งได้ไหมนะ
ไม่อาจจะถาม
วันนี้แฮมมี่จะทำอะไรให้
เอ
ให้พี่ไมค์แล้วก็
อ
ทุกๆคนได้ชิมกันครับ
จับแฟนเอาเอติดนาได้ครับ
กาแฟออเรนจิน่า
เดี๋ยวเราไปลอง
ทำเนี่ยชุดนี้เนี่ยทำไอ้แน่นอนครับทำไอ้ทุกคนคิดนะครับเพราะก็ปอดจำนวนโคที่พอพูดทัดนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
เดี๋ยว ครับ เมนูมีชื่อว่ากาแฟเอาเอตินาคือเอเคเอครับ
เอาละค่ะ หลังจากได้น้ำส้มจากน้องแฮมมี่ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันกับครอบครัวนะคะ เดี๋ยวขอคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวน้องแฮมมี่แนะนำตัวสั้นๆนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับผมธวัชชัยทองประเสริฐครับเป็นคุณพ่อน้องแฮมมี่ครับ
คุณแม่นะคะแม่ป๋องนะคะจินดามณีทองประเสริฐค่ะ
ก็แปมนะคะเป็นพี่สาวแฮมมี่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่และพี่สาวของน้องแฮมมี่นะคะ ทุกคนอยู่ด้วยกันทั้งหมดตรงนี้แล้วค่ะ เอาละค่ะ อยากจะขอถามคำถาม ถามทุกคนเลยค่ะ ว่า ถ้าน้องแฮมมี่เป็นประธานบริษัททุกคนนะคะในบ้านจะมีตำแหน่งอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้าง
อืม อืม
ตำแหน่งของผมก็คือผู้จัดการเหรอหรือผู้ช่วยผู้ช่วยผู้จัดการ <laughs> หรือผู้ช่วยทั่วไปนะครับผม
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วย
<laughs> ไว้คอย
เป็นผู้ช่วยเป็นช่วยผู้ช่วยซุปเปอร์แฮมมี่
คอยเสริม ยกของเอ่อซุปเปอร์มีสั่งเออทำอันนี้เอ่อต้องการในนั่นพ่อจัดมาหามาให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อืม
มคุณแม่ล่ะคะ
คุณแม่เหรอคะแฮมมี่จัดให้แล้วค่ะการเงินค่ะ
อ๋อสำคัญมากค่ะการเงิน
อ่าแม่สำคัญมากค่ะการเงินส่วนใหญ่น่าจะเป็นจ่ายใช่ไหม
<laughs>
ไม่แต่เวลาเขาได้เงินมาเลยเขาก็จะมาให้แม่เก็บไว้ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่สาวล่ะคะ
ส่วนพี่สาวก็เป็นคนตัดคลิปค่ะ
อ
ตัดคลิ
อืม
ื
ปน้องก็จะชอบบอกว่าวันนี้คือแปมทำงานข้างนอกด้วยแล้วก็แบบว่าวันนี้กลับบ้านหรือยังกลับกี่โมงกลับเร็วๆหน่อยมาตัด
ม
อืม
คลิปนะกลับมาแล้วตัดคลิปนะ
อ๋อท่านประธานตามตัว
อืม
เพราะว่าคอนเทนต์เราจะขาดไม่ได้ถูกไหม
อืม
เอ่อคนติดตามเราเป็นแสนเลยทุกคนรอที่จะดูช่อง
อืม
Super Hammy Update นะคะ
อืม
เราเป็นหนึ่งในนั้น อยากรู้ว่าพอมีเรามีช่อง YouTube เรามีช่อง TikTok แล้วเนี่ย ในการจะคิดคอนเทนต์ในการลงแต่ละครั้งอะค่ะ มีการพูดคุยวางแผนอะไรกันยังไงอะคะว่าเดี๋ยววันนี้เราควรจะลงคลิปแบบนี้หรือว่าทุกอย่างเป็นการแบบว่าวันนี้แฮมมี่ทำอะไรลงอันนั้นอะไรอย่างนี้เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ก็คือส่วนใหญ่ว่าแม่ก็จะเป็นคนคิดคอนเทนต์นะคะ คือจริงๆแล้วหลักๆคือแม่คิดเมนูว่าเอ้ยว่าจะทำขนมอะไรดีทำเครื่องดื่มอะไรดีบางทีแม่ก็จะไปืหาเอ้ยนี่น่าสนใจนะ
ค่ะ อ ม
น่าทำนะแล้วก็จะเอามาให้น้องทำ
อืม
ใช่แล้วส่วนของแปมเนี่ยบางทีว่าแปมเล่น TikTok หรืออะไรหรือดูว่าโอ้ยช่วงนี้มี challenge นี้มีเพลงนี้น่าน่าให้แฮมทำคลิปนะหรือเรามีคลิปที่แบบว่าเอามาใส่กับเพลงนั้นได้ก็เลยอันนี้ part นี้ก็จะเป็นของแปมก็จะรวมรวมกันสลับกัน
อืมเหมือนแบบว่าช่วงนี้เป็นเทรนด์อย่าง TikTok ก็จะมีแบบเทรนด์กำลังอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรอย่างช่วงนั้นใช่
เราดูแล้วคลิปข้าวเหนียวมะม่วงคือแบบน้องใช้มีดแล้วก็กรีดมะม่วงแล้วก็เป็นแบบ
อืม
พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้แต่น้องแฮมมี่ทำออกมาได้ดูดีมากๆอยากให้ไปดูนะคะคลิปข้าวเหนียวมะม่วง คือใครก็ตามที่แบบว่าฟังอยู่ดูรายการอยู่อยากให้ไปดูจริงๆว่าช่องน้องแบบมีความสามารถแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วมีหลายอย่างที่เราดูแล้วแบบเอ้ยทำไมฉันทำแบบน้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือน้องเก่งจริงๆค่ะ
อืม อืมอืม
ทีนี้ก็เลยในมุมที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความคล่องแคล่วในการทำอาหารก็เลยอยากถามทางครอบครัวด้วยว่า
อืม อืมอืม
อย่างน้องใช้มีดหรือว่าใช้อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยเขาเรียนรู้หรือว่าคุณแม่ก็ต้องคอยคอยดูคอยบอก
ค่ะ อืม ค่ะ คืออย่างข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยจะจะมีถุงมือถุงมือที่กันมีดบาด
ตอนเริ่มต้นนะคะ อ๋อ
อันนั้นให้น้องใส่ไว้แล้วเขาจะมั่นใจขึ้น
อืม
จะกล้าขึ้น นะคะเพราะว่ามีดกรีดลงไปเนี่ยมันก็หวาดเสียวเนาะ
สำคัญ อุปกรณ์ต้องสนับสนุนได้ดีด้วย
<laughs> แต่แต่เรามีต้องมีสนับใช่ใช่อันนั้นค่ะอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งอันนี้เราต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงค่ะ อื
ค่ะ
มขอถามต่อค่ะว่านอกจาก
อืม อืมอืม
activity ที่ว่ามีการเล่นดนตรีด้วยทำขนมด้วยอะค่ะ
อืมอืม
มีกิจกรรมอะไรที่ในครอบครัวทำร่วมกันอีกค่ะ
อืม
ที่ในครอบครัวอ๋อเล่น Nintendo Switch ค่ะ
เล่นเล่นเกม <laughs>
<laughs> ช่วงนี้เรากำลังเล่น
อ๋อ
Nintendo Switch Sport ก็คือจะแข่งกันมีแข่งตีแบดบ้างแล้วก็มีแบบแชมบาร่าที่เหมือนฟันดาบแล้วก็ล่าสุดลองเล่นอะไรนะ
เล่นอะไร
โบลิ่ง
แป๊บลืม
เล่นอะไร
โบลิ่ง
โบลิ่งโบลิ่งเล่นโบลิ่ง
โบลิ่งใช่ใช
เพราะว่าไม่แอบเพราะว่าเห็นมีเหมือนเป็นอุปกรณ์กีฬาค่อนข้างเยอะ
่
ใช่ใช่
มากเหมือนกัน
ใช่
อืมสิ่งนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ
เนี่ย ใช่แล้วก็
ปิงปองด้วยตีปิงปองกับคุณพ่อ
เล่นปิงปองกับพ่อ
อ๋อ
ตีปิงปองกับคุณพ่อ
ตีปิงปองก็เป็นทักษะที่เขาผมก็ไม่คิดว่าเขาจะตีได้นะ
อ่าอันนี้
นะพอเขาได้ไปเรียนมาพักหนึ่งโอ้พอกลับมาแล้วแบบเฮ้ยแฮมมี่ตีปิงปองได้แล้วก็ตอบโต้กับเราได้ไวมากเลยด้วย ซึ่งเล่นกันสนุกมากเลยอะเล่นกันแบบโอ้ยสนุกเล่นกัน สองสามชั่วโมงแฮมมี่เรียกสนุกอีกแล้วเล่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเล่น
เล่นกีฬา
วันไหนเจอก็อยากเล่นปิงปองชวน <laughs> เราถึงตั้งโต๊ะปิงปองเอาไว้เลย พอมี่ชวนปั๊บก็เล่นกันเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขออนุญาตย้อนถามกลับไปในช่วงเริ่มต้นไปโรงเรียนนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแปมพี่สาวเนี่ยมีการวางแผนให้น้องยังไงบ้างว่าน้องควรจะไปโรงเรียนไหนที่จะสนับสนุนเขาแบบนี้นะคะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ อืมค่ะตตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มเรียนอนุบาลเนี่ยน้องเรียนกับโรงเรียนโรงเรียนปกติธรรมดาเลยค่ะ
อืม
เรียนร่วมกับเด็กปกติเพราะว่าเด็กปกติเขาจะเขาจะพาน้องไปเพราะเขาจะพัฒนาการดีเหมือนเหมือนเขาจะเป็นตัวอย่างที่ให้น้องได้เรียนแบบแล้วตามเขาไปอย่างเด็กืเล็กๆใช่ไหมคะอนุบาลการกระโดดการอะไรต่ออะไรมันเป็นทักษะทุกอย่างใช่ใช่เขาจะได้ประโยชน์จากตรงเนี้ยมีเด็กเพื่อนๆก็จะชวนกันไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะตามๆกันไป
ค่ะ อ ม เหมือนไปเล่นด้วยกันชวนกันไปทำอืม
แล้วก็พอจบอนุบาลเข้าประถม มัธยมก็เรียนที่เพิร์นพัฒนาก็เป็นแบบแนวเรียนร่วมเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือน้องเรียนร่วมกับเด็กทั่วไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะน้องๆที่โรงเรียนเขาก็จะน่ารักอะค่ะเขาจะแบบเอ็นดู อะไรช่วยกันอ่า
ค่ะ
พากันไปแบบอ่าถ้าไม่เล่นก็ชวนไปจูงมือไปเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบืบแนวๆแบบนี้ค่ะ
อ ม
โรงโรงเรียนที่เรียนร่วมเพื่อพัฒนาเนี่ยผม
อืม
ค่ะ
เห็นแล้วมีข้อดีเพราะว่าเขามีความตั้งใจ
ค่ะ
คือเขาจะมีครูเนี่ย ที่มาคอยกระตุ้นเด็กพิเศษที่เข้าไปเรียนร่วม ว่าอันนี้เขาถามอะไรเขาพูดถึงเรื่องอะไร เราจะตอบยังไงไหมถ้าอยากตอบยกมือให้เด็กกล้าแสดงออก ถ้าเด็กอยากตอบก็ยกมือตอบเนี่ยมีครูช่วยประกบตรงนี้ก็
อื ม มีการสนับสนุนที่พร้อมแล้วก็มีการกระตุ้นพัฒนาการของน้องด้วยทั้งจาก
ใช่
ใช่
ครูที่มีความรู้ความสามารถอะค่ะแล้วก็จากเพื่อนด้วยซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะยิ่งวัยเด็กเป็นวัยที่เรียนรู้
ใช่ สำคัญมาก ใช่ค่ะ
และเรียนรู้เร็วด้วยสามารถเรียนรู้ได้อย่างก้าวกระโดดเลย
ใช่ ใช่
ไม่มีคำถามอยากถามคุณแม่ค่ะเป็นข้อสงสัย
อืม
ว่าคุณแม่มีวิธีสังเกตน้องยังไงอะคะว่า
อืมอืม
สิ่งเนี้ยน้องดูชอบนะหรือสิ่งเนี้ยพอให้ทำแล้วน้องแบบไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ดูจากว่าถ้าสิ่งไหนที่เขาทำแล้วมีความสุขบางอย่างอาจจะทำได้ไม่ดี
ค่ะ
แต่ว่าดูแล้วเขาทำแล้วมีความสุขแล้วก็ส่งเสริมเขาไปสนับสนุนเขาไปเพราะว่าของทุกอย่างมันมันต้องมีการเริ่มต้นนะคะครั้งแรกๆใช่ครั้งแรกๆอาจจะทำได้ไม่ดีไม่นะแต่ต้องใช้ความพยายามมากหน่อยหลายครั้งหน่อยกว่าจะได้
อืม ไม่เริ่มก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อะไรแบบเนี้ยแต่สังเกตดูถ้าเขามีความสุขที่จะทำตรงเนี้ย มันก็โอเคแล้วเราก็ส่งเสริมเขาไป
คุณพ่อกับพี่สาวนะคะ
ก็จริงๆก็มองเห็นนะรู้ดูรู้นะฮะว่าเขาเขาทำแล้วเขาชอบไหมถ้าไม่ชอบเราก็จะไม่ไม่เอาแบบนั้น
ไม่บังคับ
บังไม่บังคับให้ทำอย่างนั้นอีกแต่ถ้าเกิดดูแล้วอย่างที่แม่บอกอะ ทำแล้วมันมันยังไม่ได้ดีแต่ว่าเขาอยากทำอะเราก็ต้องส่งเสริมเขาแล้วเราก็ต้อง มีความแบบแบบใจเย็นนิดนึง
อืมสำคัญมาก
ใช้ใช้เวลาหน่อยนะจริงๆนะต้องใจเย็นจริงๆครับ
จริงค่ะ การให้เวลากับสิ่งที่เริ่มต้นน่ะค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะบางครั้งเนี่ย พอตอนเริ่มต้นอาจจะช้าหน่อย แต่พอเริ่มได้แล้วเนี่ย ทุกอย่างโฟลว์
ใช่
เลย
อืม
ใช่
ตรงนี้ ตรงนี้เห็นด้วยมากๆ
ค่ะ
เลยค่ะ
ใช่
ครับเพราะว่า
แล้วน้องแปมล่ะคะ
อืม
ก็จุดสังเกตเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่างแซกโซโฟนเนี้ยดูว่าน้องเขาชอบก็ตรงที่ว่าน้องเขาแบบไปซ้อมเองโดยไม่ต้องไม่ต้องบอกซ้อม
อืม
อืม
สี่ซ้อมสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นน้องเขาซ้อม
ใช่ ซ้อมเองทุกวัน
ซ้อมทุกวัน
อืม
อืม
ใช่ค่ะซ้อมทุกวันของเขาเองก็จะแบบมีจัด
เขาจะจัด
คิวจัดตารางของเขาวันนี้ฉันจะซ้อม
อัดคลิปเอง
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงใช่เขาทำเองเลยไม่ต้องให้มาแบบทำหน่อย
เขาจะ
ตอนเนี้ยน้องมี
อืม
เขาเรียกว่าน้องมีคนรู้จักเยอะแล้ว
ค่ะ
น้องมีช่องยูทูบของตัวเอง
อืม
น้องมี TikTok คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวค่ะ
อืม อืม อืม
วางแผนไว้ให้น้องในอนาคตที่โตขึ้นจากเนี้ยอย่างไรบ้าง
อืม
อืมคุณแม่ลองดู
อ่ะ อย่างเรื่อง เอาแม่พูดถึงเรื่องด้านดนตรีก่อน
ค่ะ
คือแฮมมี่เนี่ยมีความสามารถในการ เป่าแซกโซโฟน
ค่ะ
แม่ก็เอ่อมีความ คือหวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการจ้างงานกับเขา แต่ว่าคือแม่อยากว่าได้คนที่
อื ม
คือจ้างเพราะว่าเห็นความสามารถของเขา ไม่ได้จ้างเพราะว่า เอ้ย แบบสงสารหรืออะไรแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าเขามีความสามารถ เราอยากให้ได้เป็นประเด็นแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะคะ
อ๋อครับ
อืม
คือความคาดหวังของผมเนี่ยคือในเรื่องอาชีพเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คาดหวังมากมายแต่เพียงแต่ว่า ให้เขาเนี่ยได้ดูแลตัวเอง
ค่ะ
ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยงานของครอบครัว
ค่ะ
ในในส่วนงานบ้านงานที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ยซึ่งแฮมมี่เขาก็ช่วยได้ดีมากเลย
อืม
ตื่นเช้ามาผมมีคนชงกาแฟให้ทาน มีคนตักข้าวให้ มีคนเตรียมเสิร์ฟนู่นนี่ให้อะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จแล้วเราถ้าเราติดธุระเราบอกให้มี่ช่วยเก็บจานไปเข้าเครื่องล้างจานให้มี่จัดการให้เสร็จ
อืม
เนี่ยเราเรารู้สึกมีความสุขกับตรงนี้ไงฮะ
แล้วน้องแปมล่ะคะ
อ๋อเราก็มองว่าก็อยากให้ทางช่องช่องของน้องใน TikTok YouTube อะไรเงี้ยค่ะว่ามันโตขึ้นแล้วก็ เออถ้าเกิดว่ามีแบรนด์สินค้าต่างๆมาจ้างก็ดีแบบมาจ้างรีวิวหรืออะไรแบบนี้สปอนเซอร์เข้า
สปอนเซอร์เข้าด่วนค่ะ เข้าด่วนค่ะ ผู้มีความสามารถอีกหนึ่งท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
อืม เรียกได้ว่า หลายๆอย่างเกิดจากการสนับสนุนทั้งสิ้นเลยค่ะ สิ่งนี้สำคัญมากแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมองว่าการที่อยู่ร่วมกันในสังคมอะค่ะ ความแตกต่างอะมันมีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสูงไม่เท่ากัน สีผิวไม่เหมือนกัน เชื้อชาติไม่เหมือนกัน นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งความแตกต่าง ที่ มองให้ธรรมดาแบบนั้นสิ แค่นั้นเองค่ะ มายมองว่าทุกคนอยู่ร่วมกันได้ แล้วทุกคนก็มีความสามารถที่ถนัดของตัวเองไม่เหมือนกัน การที่อยู่ด้วยกันนะคะ สังคมเลยเคลื่อนที่ไปได้ เพราะว่าต่างคนต่างมีความสามารถของตัวเอง แล้วก็ ร่วมมือกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็ทำให้สังคมเดินหน้าไปได้ค่ะ อย่างดีด้วย โอ้โห วันนี้ได้ไปใช้เวลา ร่วมกับครอบครัวของน้องแฮมมี่มา จะบอกว่าประทับใจมากๆค่ะ ได้เห็นน้องได้ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวคุณพ่อพี่สาว ในการเล่นเกม เล่นปิงปอง หรือว่าเล่นดนตรีที่น้องก็มีความสามารถในการที่เป่าแซกโซโฟน เป่าได้ไพเราะมากๆเลยนะคะ สิ่งที่ไมค์เห็นได้ชัดๆเลยค่ะ การที่มีซุปเปอร์แฮมมี่ในวันนี้เกิดจากการที่ครอบครัวสถาบันที่ใกล้ที่สุด มีความเข้าใจ มีการให้โอกาส และมีการสังเกต สังเกตว่าน้องถนัดอะไร น้องชอบอะไร และสนับสนุนถูกเวลาถูกทาง นี่แหละค่ะ ไมค์มองว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนนะคะ มีความสามารถของตัวเอง และการสนับสนุนที่เหมาะสมกับความสามารถนั้น ทำให้เกิดเป็นซูเปอร์แฮมมี่ในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับ ติดตามรักเมืองไทยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ผมภาณุมาศ สุขอัมพร พร้อมทั้งทีมงานรักเมืองไทย ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ